มาเด้อ มาเด้อทุกคน มากินกะเพราทะเลหมูกรอบเครื่องแน่นๆ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้บ่เน้นรีวิวเด้อ แต่จะเน้นกินยั่วน้ำลายท่านผู้ชม แม่นไผยังบ่ทันได้กินข้าว อาเล่เข้ามา อาเล่เข้ามา กะเพราฮ้านนี้เพิ่นผัดมาแบบฉ่ำๆ แต่ละคำนี่อัดแน่นไปด้วยหมูกรอบ กุ้ง ปลาหมึก และวัตถุดิบต่างๆ เรื่องรสชาตินี่บ่ต้องเว้าถึง ยกโป้แถมก้อยให้เลย แฮงกินแฮงมันพี่น้องเอ้ย กินเข้าไปพัดลมกะเป่าหัวล้านว่องว่องอยู่ ซ่างมาเฮ็ดขายหน้ากันแท้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ขอกินก่อน บ่สนใจหยังทั้งนั้น กินคำใดก็แม่นแซ่บคำนั้น แซ่บไปฮอดน้ำซุปพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มท้องแล้ว เฮาก็มาฟาดปากด้วยน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ บอกเลยว่ามีแฮง สวยนี้ถ้าบ่ฮู้สิกินหยัง ลองไปแวะเบิ่งเด้อ ฮ้านกะเพราถาดโพนไซ อยู่ใกล้ๆ ไฟแดงโพนไซหั่นละ ไปซ้าคนหลายโต๊ะเต็มเด้อ